โรงเรียนอนุบาลท่าตูมสนิทราษฎร์วิทยาคม ได้ใช้ระบบ Q-INFO ระบบเพิ่มคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพนักเรียน Quality Learning Information System เป็นกระบวนการจัดเก็บข้อมูลในระบบสารสนเทศ Q-INFO เพื่อลดภาระด้านงานเอกสาร อาทิ ครูผู้สอนสามารถกำหนดโครงสร้างรายวิชา ตัวชี้วัด อัตราส่วน เวลาเรียน และคะแนนสอบ เพื่อประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียนของนักเรียนในรายวิชานั้น คุณครูประจำชั้นจะต้องเช็คชื่อนักเรียนที่เมนู เข้าเรียนรายวัน หรือผ่านแอปพลิเคชัน Q Attendance ได้ทุกวัน แอดมินและคุณครูทะเบียนวัดผลต้องตั้งค่าระบบ กำหนดชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน พร้อมการนำข้อมูลของนักเรียนเข้าสู่ระบบ Q-INFO และกำหนดตารางสอนของคุณครูผู้สอนให้เรียบร้อย และสามารถพิมพ์รายงานผลเมื่อจบปีการศึกษา ผู้บริหารสามารถเข้าถึงข้อมูลการรายงานสถิติ โดยใช้ระบบ Q-INFO หรือผ่านแอปพลิเคชัน Q-Report ได้ตลอดเวลา ทั้งนี้จะเห็นว่าระบบ Q-INFO ถูกออกแบบพัฒนาในการสนับสนุนด้านการศึกษา และยังเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานของคุณครู และบุคลากรทางการศึกษา เช่น ข้อมูลรายบุคคล การวัดผล ปพ.5 ปพ.6 ของนักเรียน เป็นต้น พร้อมยังสามารถดูผลการเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Q Parent ได้ตลอดเวลา